ฟังครับ
ค่ะ
ครับถามตรงไปตรงมาเลยครับว่าเบื้องต้นพายุโนอึลกำลังจะไปหรือยังครับ
ก็สลายตัวที่พิษณุโลกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็สลายตัวไปแล้วครับผมก็แต่ยังมีฝนอยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับครับคือคำว่ามีผลเป็นยังไงฮะท่านอธิบดีพื้นที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ก็ก็
ที่ยังมีฝนตกบ้างฮะ
ก็คงยังคงยังพื้นที่ของพิษณุโลกพิจิตรแพร่ น่าน ตอนเหนือนะครับเหนือตอนล่างเนี่ยครับกำแพงเพชรแต่ไม่มากครับเป็นฝนที่ได้ประโยชน์นะครับเป็นฝนที่ประโยชน์ไม่ไม่น่าจะเป็นทำให้เกิดผลกระทบต่อพื้นที่ครับเป็นฝนปลอยปลอยไม่หนักมากครับผมเพราะว่าเขาได้สลายตัวในพื้นที่ของพิษณุโลก
ค่ะ
ก่อนถึงสุโขทัยครับผมครับก็พื้นที่สุโขทัยอะไรพื้นที่พวกนี้ก็ยังมีฝนอยู่ครับผมครับ
ค่ะ คำว่าฝนได้ประโยชน์อยากให้ท่านได้อธิบายในเรื่องนี้โดยเฉพาะหลายคนคาดหวังนะคะว่าหลายพื้นที่ของไทยโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนที่ประสบกับภาวะภัยแล้งอย่างหนักปริมาณฝนที่ตกลงมาจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ไปเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนสำคัญสำคัญได้มากน้อยแค่ไหนอะคะท่านคะ
ครับก็ก็ขออนุญาตไล่มาเลยแล้วกันนะครับก็ตั้งเข้ามุกดาหารผ่านอำนาจเจริญมาผ่าน
ค่ะ
ร้อยเอ็ดขอนแก่นชัยภูมิโคราชเพชรบูรณ์มาจนถึงพิษณุโลกสุโขทัยเนี่ยตลอดทางก็ทำให้เติมเต็มในลุ่มผมเรียกเป็นลุ่มน้ำแล้วกันนะลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำ
ค่ะ
ยมนะฮะลุ่มน้ำป่าสักลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็ได้เขื่อนต่างๆอ่างเก็บน้ำต่างๆในหลายพื้นที่ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าทุกพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เราขาดแคลนน้ำแล้วกันนะครับแล้วก็แห้งแล้งมาก็ได้ ผลของการ เคลื่อนตัวครั้งนี้เพราะเขามาแบบไม่รุนแรงไม่มีลมกระโชกแรงมากแต่ก็มีผลกระทบในพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ มีท่อระบายน้ำไม่สะดวกมีน้ำรอการระบายแล้วก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบบ้างที่เป็นพื้นที่เปราะบางครับก็ส่วนใหญ่แล้วครั้งนี้ได้ปริมาณน้ำเข้าใน
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำหรือพื้นที่ น้ำเป็นจำนวนมากครับผมครับ
ครับแสดงว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์มากกว่าเสียถ้าเทียบกับบางประเทศอย่างเช่นที่เวียดนามถูกไหมฮะท่านอธิบดีครั้งนี้เป็นการเติมน้ำ
ถูกถูกถูกต้องเลยครับถูกต้องถูกต้องเลยครับและยิ่งเมื่อเช้าเนี่ยเขาหยุดนิ่งที่ จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอยู่หกชั่วโมงนะฮะตั้งแต่
ฮะใช่
ค่ะ
ตอนเช้าตอนไม่เคลื่อนตัวก็เป็นประโยชน์ต่อลุ่มน้ำป่าสักนะครับก็จะมีน้ำมาเติมเต็มที่ป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งขณะนี้ยังรอการรองรับน้ำอยู่ก็อีกสองสามวันเนี่ยก็ระมัดระวังเนี่ยเส้นทางที่ผ่านลงลุ่มน้ำป่าสักเนี่ยมีเขื่อนมีมีฝายมีอะไรขวางอยู่บ้างที่เก็บน้ำไว้แล้วก็จะไหลลงสู่ก็ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องน้ำไหลหลากหรือน้ำที่ไหลลงมาตอนตอนล่างนี้ด้วยครับก็ก็ได้ประโยชน์ครับแล้วก็เข้าเพชรบูรณ์แล้วก็เลยไปพิษณุโลกไปนครไทยไปวังทองเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ยหย่อมตรงนี้ก็ทำให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นได้เยอะครับ
ค่ะก่อนที่จะผ่านฤดูมรสุมของไทยในปีนี้จะมีพายุหรือว่าหย่อมความกดอากาศที่สามารถทำให้เกิดปริมาณฝนตกลงมาเติมได้เพิ่มอีกไหมอะคะท่านคะ
ครับก็ตามปรากฏการณ์แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูมรสุมครับใน
ค่ะ
ทะเลจีนใต้ ก็ยังมีโอกาสครับเพียงแต่ว่าเขาจะเคลื่อนตัวเข้ามาทิศทางอย่างเช่นนี้หรือไม่มาประเทศเราหรือไม่
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการที่สิ่งหนึ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยาติดตามแล้วก็จะรายงานให้ทราบโดยเร็วครับถ้ามีปรากฏการณ์ใดที่เป็นประโยชน์และหรืออาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศไทยเราก็จะรายงานให้ทราบชัดเจนแบบนี้ครับผมครับ
ครับทีนี้ถ้าหากว่าถ้ามองว่าฝนจะหมดจริงๆเนี่ยประมาณเมื่อไหร่ครับท่านเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวฮะ
ครับ ถ้าตอนบนเนี่ยนะครับตอนบนของประเทศเนี่ยก็ประมาณกลางเดือนตุลาคมเนี่ยครับก็ช่วงนี้ก็ช่วงถือว่าเข้าช่วงของปลายฤดูฝนแล้วครับของตอนบนของประเทศครับพอหลังจากนั้นก็จะเป็น ฤดูฝนของตอนล่างของประเทศตอนนี้เองก็ขออนุญาตเรียนว่าน้ำทุกหยดมีมูลค่านะครับถ้าช่วงนี้
ฮะ
ค่ะ
ควรจะเก็บน้ำไว้ใช้ในระบบในช่วงของปีต่อไปถ้าเปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วนะครับปริมาณฝนถือว่ายัง
ค่ะ
ยังน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต่ำกว่าค่าปกติอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ถือว่าน้อยกว่ามากพอสมควรเลยท่านอธิบดีคะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้สมมุตินะคะว่าไม่มีพายุพาดผ่านประเทศไทยอีกจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูมรสุมไป ภัยแล้งปีหน้าที่กำลังจะมาถึงจะทวีความรุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านมาไหมอะคะ
ครับตรงนี้เราก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทางราชการเราทางหน่วยงานราชการก็ต้องกังวลใจอยู่เช่นกันครับก็ต้องหาวิธีทางใช้น้ำต้นทุนด้านอื่นมาใช้หรือต้องพวกเราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ก็คิดว่ายังคงมีปริมาณฝนที่อยู่ในพื้นที่ยังคงพอยังช่วยกันได้ครับเพียงแต่
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันกันเก็บไว้ใช้ยามนั้นอยู่ครับแล้วก็คาดว่าน่าจะอยากจะให้มีเข้ามาอีกเพื่อจะได้มาเติมเต็มตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ครับแล้วก็พายุลูกนี้นะครับถ้าเสร็จสิ้นจากอีกสักสองสามวันเนี่ยเราคงประเมินได้ว่ามีปริมาณน้ำเข้ามามากพอที่จะเป็นประโยชน์ใกล้เคียงกับปีที่แล้วหรือไม่ครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ครับครับพายุโนอึลเนี่ยเข้ามาเนี่ยตรงตามที่เราประเมินกันไว้ไหมฮะว่าจะมีการสลายตัวลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ความเสียหายจะจะไม่เกิดขึ้นรุนแรงเหมือนกับที่เวียดนามฮะท่าน
ครับก็ขออนุญาตเรียนว่าเราเราเราวิเคราะห์แล้วเราก็ประเมินไว้ลักษณะเช่นนี้ครับแต่ว่าอาจจะต่ำกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเราคิดไว้นิดหนึ่งว่าปริมาณน้ำที่เราคาดว่าจะได้มากกว่านี้ฮะเพราะว่า
อืม
วันนี้เราอาจจะได้น้ำน้อยไปนิดเพราะเขาถูกกดต่ำลงมาหน่อยหนึ่งถ้าเส้นทางเขาเดินขึ้นสูงไปกับนี้สักนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้เพิ่มเติมในเขื่อนหรืออ่างใหญ่ๆของเรามีที่มีอยู่อีกครับก็เขาต่ำลงมานิดนึงเสียดายไปหน่อยครับครับ
โอ้ ครับ ฮะตอนตอนนี้ถ้าดูปริมาณน้ำในภาพรวมยังขาดอยู่อีกเยอะไหมฮะท่านอธิบดีฮะ
ก็ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในภาพรวมของทั้งประเทศ
ที่เราต้องการคือเท่าไหร่ฮะที่เราต้องการ
ก็จริงๆจริงๆก็ต้องเพิ่มก็ถ้าถ้าต้องตั้งการจริงๆก็อยากได้ร้อยครับแต่ไม่เคยได้สักทีครับ
อ๋อ
อืม
<laughs> ก็ก็ได้ได้เพิ่มมาอีกสักเป็นสักหกสิบอะไรก็ยังดีครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
คือคือตอนตอนนี้บางบางพื้นที่ล้นนะฮะแต่เป็นอ่างขนาดเล็กแต่ว่าขนาดแต่ก็เติมจุดใหญ่ๆได้เยอะครับเช่นลำตะคองหรือพื้นที่ของจังหวัด ชัยภูมิที่เป็นน้ำต้นทุนให้กับใช้ที่ขอนแก่นคือที่เมืองใหญ่ๆเนี่ยได้ประโยชน์ครับครั้งนี้ ผมผมเรียนว่าทางภาคอีสานเองอีสานล่างเนี่ยได้ประโยชน์อีสานนี่ได้ได้เยอะครั้งนี้ครับแต่เสียดายที่เราอยากให้
ค่ะ
ให้มากกว่านี้
ได้ตอนบนของประเทศด้วยครับก็อยากได้ให้ลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำ ยมลุ่มน้ำ ป่าสักหรือพื้นที่ตอนบนของประเทศเราที่มีเขื่อนสิริกิติ์ภูมิพลได้รับตรงนี้ไปตอนนี้ก็เลยไปถึงลำปางถึงอะไรแต่ว่าฝนไม่หนักครับยังมีฝนตอนบนอยู่นะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับภาคเหนือครับ
ค่ะ ก็ยังคงพอมีประโยชน์บ้าง ทีนี้ถ้าจะพูดถึงแนวทางในการกักเก็บน้ำนอกจากเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมคะว่าโอกาสที่เราจะสร้างแหล่งที่สามารถใช้ในการกักเก็บน้ำเพื่อน้ำการอุปโภคบริโภคหรือแม้กระทั่งเพื่อใช้ในการเกษตรเนี่ยมันมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนอะคะท่านคะ
คือจริงๆแล้วทางราชการเองก็ทางขุดบ่อระบายน้ำขุดขุดบ่อเพิ่มบ่อนะครับเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณที่เก็บนะครับแล้วก็มีการขุดลอกคูคลองเพื่อให้มีเก็บน้ำขึ้นเยอะหรือหรือน้ำจากอของ บาดาลนะครับที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลดำเนินการให้แต่จริงๆแล้วเรามีแหล่งที่เก็บเราได้น้ำจากต้นทุนจากฝนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าฝนมาน้อยในแหล่งที่เก็บมันก็ไม่ไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนมาเก็บนะครับแล้วก็ที่แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะไม่ได้ฝนไม่ได้ตกไม่ได้ตกเข้าสู่แหล่งแหล่งน้ำที่เราต้องการให้ลงนะครับประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับมันตกตกไม่ตรงกับแหล่งที่เรามีเก็บน้ำก็ต้องระบายไปตามพื้นที่ที่ลาดลุ่มต่ำหรือพื้นที่ที่ต้องปล่อยให้น้ำไปตามธรรมชาติอันนี้ก็เป็นความสูญเสียอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้น
ก็ก็ต้อง พี่น้องต้องช่วยกันนะครับก็
ค่ะ
ครับ
เก็บจากน้ำที่มีอยู่เช่นใช้อย่างประหยัดใช้น้ำที่มีอยู่ใช้ให้ในหลายประเภทเอาใช้จากส่วนนี้แล้วไปใช้ส่วนอื่นได้เนี่ยก็จะช่วยกันด้วยด้วยด้วยครับ
ครับผมถามเผื่อคนกรุงเทพนิดนึงครับท่านอธิบดีครับว่าหลังจากนี้จะมีฝนตกหนักไหมอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ปริมาณฝนขนาดนี้เท่าช่วงนี้นะครับก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง
ฮะ
ก็จะพัดเอาทางฝนจาก ตอนตอนล่างขึ้นมานะฮะจากสมุทรปราการก็มีการเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงนี้ครับก็มีแต่ว่าก็ไม่หนักมากครับก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องครับถึงวันพรุ่งนี้ครับก็มีมีการเคลื่อนตัวของลมว่ากระแสลมจะแรงขนาดไหนครับก็ขณะนี้ก็ดูจากภาพเรดาร์อยู่ก็มีการพัดพัดกันเข้ามาครับผมครับ
ครับ ครับ ครับชัดเจนครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านอธิบดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่านคะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นาวากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคือสิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงและก็กังวลก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของการพัดเข้ามาของพายุโนอึลปรากฏว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งนะครับจริงๆเราลุ้นว่าให้มีฝนตกลงมามากกว่านี้แล้วก็อยู่ในเส้นทางที่มีพื้นที่เขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำสำคัญสำคัญอยู่ปรากฏว่าเที่ยวนี้ฝนมาน้อยไปนิดหนึ่งไม่อย่างนั้นจะสามารถกักเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในปีหน้าได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันอิทธิพลของพายุลูกนี้ก็สร้างความเสียหายนะคะ อย่างที่เรารายงานกันไปมีทั้งผู้เสียชีวิตผู้สูญหาย รวมไปถึงกรณีของทรัพย์สินบ้านเรือนของประชาชน แล้วก็พื้นที่การเกษตรค่ะ ซึ่งในเรื่องของผลกระทบเองนะคะ ตรงนี้ค่ะทางองคมนตรี ท่านก็แสดงความเป็นห่วง จึงได้มีการประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้วยล่ะค่ะ
และแม้ว่าภาพรวมสถานการณ์ยังดีขึ้นนะครับแต่ว่าอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็มีการสั่งการไปยังทุกๆจังหวัดนะครับให้เตรียมพร้อมรับมือกันล่วงหน้านะครับสำหรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นและสร้างความเสียหายในหลายๆจังหวัดรวมไปถึงต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือประชาชนในแต่ละจุดโดยเร็วที่สุดครับ
นายกรัฐมนตรีท่านกำชับเลยนะคะว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละพื้นที่ต้องทำงานเร็วต้องสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นค่ะซึ่งในวันนี้นะคะคุณพลากรสุวรรณรัตน์พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ คุณอัมพลกิติอัมพลพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างได้ร่วมติดตามสถานการณ์และผลกระทบจากพายุโนอึลกับกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณชยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่รายงานสถานการณ์และก็แผนการรับมือให้ได้ทราบว่าขณะนี้สถานการณ์และอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึลได้แปรสภาพเป็นดีเปรสชันแล้วแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายจังหวัดทั้งเรื่องของบ้านเรือนถนนที่ได้รับความเสียหายค่ะและล่าสุดค่ะพายุลูกดังกล่าวได้ผ่านเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าพายุจะพัดเข้าสู่พื้นที่ป่าทำให้อาจจะไม่กระทบกับประชาชนมากนักหลังจากนั้น ขณะเดียวกันจะส่งผลดีต่อการกักเก็บน้ำเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หลังจากนั้นก็คาดว่าพายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนตัวมาที่พิษณุโลกซึ่งต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์และติดตามเรื่องของความเสี่ยงอย่างใกล้ชิด ด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะท่านกำชับให้ทุกหน่วยงานประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนพร้อมทั้งเตรียมแผนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งเรื่องการแจกจ่ายอาหารการตั้งโรงครัวพระราชทานรวมไปถึงการเตรียมแผนในการฟื้นฟูเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนพร้อมมั่นใจนะคะว่าสามารถรับมือกับพายุโนอึลได้อย่างดีค่ะ
ของทางกฎหมายปภพูดง่ายๆนะกับแผนปภก็มีอยู่แล้วระดับพื้นที่มีทำอยู่แล้วโดยประสานงานกับทุกภาคส่วนตั้งแต่ในการของการในขั้นแรกแบบง่ายๆคือเป็นการป้องกันการแจ้งเตือนติดตามสถานการณ์ แล้วก็สถานการณ์แจ้งเตือนประชาชนแล้วก็เตรียมการ เตรียมการทั้งในเรื่องของพื้นที่นะถ้าต้องมีการอพยพเตรียมการเจ้าหน้าที่เครื่องมือ แผนต่างๆอาจจะต้องปรับตามนั้นถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปก็จะต้องปรับแผน นี่สิ่งที่เขาทำกันอยู่นะครับในขณะนี้ก็ยังสามารถที่จะ รับมือได้นะครับผลกระทบอย่างที่ผมเรียนแล้วยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะมีผลกระทบมากนะ
สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะมีการใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่เสี่ยง ห้า จังหวัด ประกอบไปด้วยมุกดาหาร ขอนแก่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และร้อยเอ็ดค่ะ
ทีนี้เราได้เห็นภาพรวมการรับมือและความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจากพายุโนอึลกันไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่พายุลูกเดียวกันพัดเข้าถล่มในพื้นที่เวียดนามโดยเฉพาะทางตอนกลางของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองดานังและก็เมืองเวปรากฏว่าสร้างความเสียหายกันไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีรายงานเบื้องต้นนะครับผู้เสียชีวิตหนึ่งคนผู้สูญหายหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกยี่สิบกว่าคนในขณะนี้ครับ
ค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะยังมีรายงานค่ะว่าบ้านเรือนของประชาชนที่เวียดนามนะคะได้รับความเสียหายตอนนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย หลังคาเรือนด้วยกันนะคะแล้วอย่างที่เมืองสำคัญของเขาโดยเฉพาะที่เมืองโบราณฮอยอัน
ครับ
ตอนนี้นะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วมเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งของเวียดนามค่ะ
นี่เป็นผลกระทบนะครับแล้วก็ภาพความเสียหายจากพายุโนอึลนะครับซึ่งถือว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่เข้าเวียดนามในช่วงปีนี้ล่าสุดคณะกรรมการป้องกันและควบคุมภัยพิบัติแห่งชาติของเวียดนามรายงานผู้เสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งคนผู้สูญหายหนึ่งคนผู้บาดเจ็บตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ยี่สิบเก้าคนแล้วนะครับโดยความเสียหายนะครับทำให้บ้านเรือนประชาชนกว่า หนึ่งพันหกร้อย หลังที่เมืองเถื่อเทียนเวเสียหายอย่างหนักขณะที่กระแสไฟฟ้าถูกตัดทั้งหมดนะครับส่วนที่เมืองดานันก็มีรายงานน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลายจุดตอนนี้ยังคงจมอยู่ใต้น้ำรวมไปถึงเมืองโบราณฮอยอันที่อยู่ในจังหวัดกวางนามอีกด้วยนะครับพายุโนอึลได้พัดถล่มเวียดนามนะครับจุดแรกก็คือที่เมืองเวก็คือช่วงเช้าของเมื่อวานแต่ผลจากพายุก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งก็ยังทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายจังหวัดทางตอนกลางของประเทศ นอกจากนั้นทางการต้องสั่งอพยพประชาชนเกือบหนึ่งล้านสองแสนคนและปิดสนามบินทุกแห่งในจุดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ส่วนทางด้านอุตุนิยมวิทยาของเวียดนามรายงานว่าพายุโนอึลล่าสุดอ่อนกำลังลงเป็น depression เขตร้อนแล้วนะครับแล้วก็พอมาถึงไทยก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ โนอึลถือว่าเป็นพายุโซนร้อนลูกที่ห้าที่ก่อตัวในทะเลตะวันออกหรือว่าทะเลจีนใต้ซึ่งเวียดนามจะเรียกกันว่าทะเลตะวันออกแต่ว่าจีนเขาจะเรียกกันว่าทะเลจีนใต้นี่คือเป็นจุดเดียวกันนะครับเป็นพายุที่ต่อจากพายุฮีโกสที่เข้าถล่มจีนเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติทั้งในและต่างประเทศนะคะ